สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กันกับวิหกใกล้ลุงนะฮะลงช้าหน่อยรอปรับ balance ฮะปกติเนี่ยจะมีกิจกรรมวิหกใกล้ลุงมาก่อนนะฮะแล้วก็ปรับ balance มาที่หลังแต่ดูเหมือนว่าสัปดาห์นี้จะไม่มีนะฮะโอเคครับไม่มีก็ไม่เป็นไรฮะมาดูกันครับว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีภารกิจยากแค่ไหนฮะและในสัปดาห์นี้นี่ก็แจกเป็นโปสเตอร์อีกครั้งหนึ่งโปสเตอร์ตอนนี้เริ่มเยอะละแล้วก็สวยด้วยสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเป็นธีมของผสาน Druid นะฮะฆ่าผสาน Druid 400 ตัวมาดูครับว่า Street Fight กับ Puzzle ฮะจะยากแค่ไหน และอย่างที่บอกไปครับธีมของสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นของผสาน Druid นะฮะเจอกับ Druid แน่นอน ซึ่ง Druid เนี่ยมันค่อนข้างจะไปทาง Summoner นะเราจะใช้ตัวหรือผสานที่เน้น skill หมู่ฮะผมว่าเลือกมาเป็น Shadow Fiend ก็ใช้ได้นะไหนยังจะมี Bloodseeker อีกด้วยนะครับอ่ะลองดูกัน โอเคครับมี Warlock ด้วยอ้าว Shadow Fiend 2ดาวแต่เริ่มเลยมี Warlock แบบนี้ก็สามารถสังเวย Warlock ได้นะฮะแล้วก็ให้ Bloodseeker เนี่ยตีแรงขึ้นนะครับโอเคครับมาดูตัวกันหน่อยฮะแมลงดึงมาไว้ก่อน2ดาวเลยแมลงจริงๆก็ไม่ได้อยากจะเล่นเท่าไหร่อะนะแต่มันก็ไม่มีตัวเล่นอะนะ รอบนี้ก็ลงได้ผสานแมลงสักขั้นหนึ่งนะฮะและเมื่อกี้ดูเหมือนว่ามีพัดนะเอามาช่วยแทงแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราไม่มีแทงเลยไปฮะแทน Bloodseeker รอบนี้คงจะยังไม่ใช้ Bloodseeker นะ อ่ะมาลองดูครับ AI นี่ก็จะเป็น Lycan ฮะมา tank Broodmother ก็มาเหมือนกันฮะไหนยังจะมี Magnus ฮะแต่ก็ไม่ได้ buff ให้ Lycan เท่าไหร่นะตายไปก่อนและอย่างที่เห็นฮะลูกๆนี่บานเบิดเลยครับฝั่งนั้นก็มีแมลงเหมือนกันนะฮะและ Summoner ด้วยก็จะกัดแรงขึ้นอีกนิดหน่อยฮะแล้วดูเหมือนว่า damage ของเราจะไม่พอนะครับเรียบร้อยฮะไม่ไหว damage ตัวต่อไปที่ผมมองไว้ฮะก็น่าจะเป็น Bloodseeker เนี่ยแหละฮะแต่เดี๋ยวต้องสุ่มหาให้2ดาวก่อนนะอ่ะโทรสักขั้นหนึ่งดีไหมหยิบมาไว้ก่อนฮะอ่ะโทรขั้นหนึ่งมาละหมดนี้เน้นดวงฮะก็ดวงล้วนๆเลยเจออะไร2ดาวได้ก็ใช้ไปก่อนฮะ3ดาวแล้วฮะ Witch Doctor แต่ดูเหมือนว่า3ดาวในโหมดนี้นะฮะจะไม่มีเอฟเฟกต์3ดาวนะอย่างดีก็แค่ให้กระโหลกฮะเด้งไปเด้งมาได้นานขึ้นอ่ะตอนนี้ฮะต้องลงเป็น Bloodseeker ฮะแต่1ดาวเองอาจจะได้แค่ไหนเชียวลองดูฮะใช้ดวงแล้วก็เดี๋ยวขายตัวที่ไม่น่าจะขึ้น2ดาวหรือไม่น่าจะใช้ฮะผมเลือกเป็นไอ้นี่แล้วกันฮะ Tidehunter แล้วก็มาสุ่มโอ้โห Shadow Fiend 3ดาวฮะ damage จัดๆมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราขายพัดไปแล้วกันฮะไม่มีทางเลือกและจริงๆเนี่ยผมอยากได้ Disruptor ด้วยนะฮะแต่ไม่มีตังค์เอาเป็นว่าในรอบนี้ฮะเอาให้รอดก่อนนะ อ่ะลองดูกันครับว่า Bloodseeker นี่จะช่วยอะไรเราได้ไหม AI นี่ยังไม่มีโลดวิดนะฮะมีล็อกก็ยังไม่มาโอเค Bloodseeker อาจจะวิ่งเล่นได้อยู่ตอนนี้ skill Shadow Fiend มาแล้วครับโดนไปเยอะแยะแต่ฝั่งนั้นก็ลูกเยอะจริงๆฮะถ้าไม่ได้ Bloodseeker ช่วยเคลียร์เดน่าจะแพ้ฮะกลับกลายเป็นว่าตอนแรกผมเน้นไปที่ตัว skill หมู่นะแต่รู้สึกว่า Bloodseeker นี่ก็เป็น key หลักสำคัญมากๆเลยนะฮะ แม่รู้อย่างนี้นี่หยิบผสานสายโลหิตตั้งแต่แรกดีกว่าฮะไม่ต้องมาคิดเยอะอ่ะเดี๋ยวล็อกไว้ก่อนฮะเจอ Summoner แบบนี้ฮะต้องใบบูกันหน่อยแล้วรอบนี้ก็ลงได้2ตัวฮะเราจะลองทำเป็น full Warlock นะฮะในเมื่อ Summoner มันเยอะฮะก็ต้อง spam heal กันอ่ะตอนนี้ก็ได้ full Warlock แล้วฮะโอเค ส่วน Sand King ฮะอยากจะหยิบมาแทน Nyx Assassin เหมือนกันนะเอามา stun ฮะแต่ Nyx Assassin ของเราตอนนี้ก็3ดาวแล้วฮะก็ stun ได้2วิดีเช่นกันอ่ะ Troll Warlord มาไปเปลี่ยนกับ Shadow Shaman ฮะไปครับสุ่มกันต่อฮะโอ้2ดาวแล้ว Disruptor แล้วก็ Bloodseeker มีลุ้นชนะค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะเพราะว่า damage 2ดาวของ Bloodseeker ก็ช่วยได้เยอะอยู่อ่ะ Necro 2ดาวฮะตัวสุดท้ายครับก็คงต้องทำอ่ะนะ Sand King คงไม่ได้ใช้อ่ะนะไปฮะ ในรอบที่3ฮะฝั่ง AI เนี่ยจะมี Lone Druid เพิ่มขึ้นมาด้วยนะฮะแล้วก็จะมีหมีล็อกด้วยตอนนี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยฮะว่าหมีเนี่ยจะล็อกโดน Bloodseeker หรือเปล่านะฮะและ Disruptor ของเรางานดีฮะทำ skill หมู่ไปใบกันหมดต่อด้วย skill ของ Shadow Fiend ฮะจะเห็นได้ว่าโอเคเลย Bloodseeker ดีขึ้น Shadow Fiend ก็ดันยาวไปฮะน่าจะไม่ติดปัญหาอะไรนะก่อนหน้านี้ผมลองเล่นเป็น Assassin แล้วก็ Hunter ฮะไปไม่รอดนะฮะต้องหาอะไรที่เป็น skill หมู่หรือไม่ก็ Bloodseeker เนี่ยฮะเป็น key หลักมากเลยนะครับ มาต่อกันที่ปริศนาวันนี้ฮะอยู่กันกับ Summoner โอ้โหมะม่วงเต็มเลย Arc Warden นี่สแปมลูกได้สบายแน่ๆฮะและ Nature Prophet นี่ก็2ตัวฮะสแปมลูกๆของ Nature Prophet มาอ่ะภาษาที่เราเล่นได้วันนี้ฮะมีแค่3ภาษาฮะ Troll Warlock แล้วก็นักรบนะฮะและนี่ก็คือตัวที่ผมเลือกมานะฮะก็เป็นพัดครับมาดึงตัวด้านหลังฮะอย่าง Arc Warden อย่างนี้ Shadow Fiend ฮะทำ skill หมู่แล้วก็อีก2ตัวเป็น Warlock กับ Necro ฮะเอามาเพื่อเปิดผสาน Warlock แล้วก็ทำ healer ด้วย spam heal ไปนะฮะผมก็จะวาง Shadow Fiend ไว้กลางๆหน่อยนะครับเพื่อให้ skill ของ Shadow Fiend ฮะมันโดดเยอะๆหน่อยแล้วก็ตัวหลังๆนะฮะที่เป็น Necro กับ Warlock ฮะโอ้ยมะม่วงมันมาฝั่งนี้ด้วยนี่หว่าจริงๆก็ควรเอาตัว Warlock หรือไม่ก็ Necro ฮะไว้ติดกับต้นมะม่วงก็ได้นะจะได้ spam heal ได้ง่ายกว่านี้และเนี่ยฮะพัดดึง Arc Warden มาฮะมะม่วงฝั่งนี้นี่อาจจะน้อยกว่าฝั่งนู้นนะถ้าปล่อย Arc Warden ไว้ฝั่งนู้นฮะบอกเลยว่าเต็มพื้นที่แน่ๆเลยแต่ก็มี spam heal เนี่ยฮะทำให้ทั้งพัดทั้ง Shadow Fiend ฮะรอดปลอดภัยและ2ดาวทั้งทีมฮะเพื่อให้ heal แรงขึ้นแล้วก็เลือดเยอะขึ้นนะครับน่าจะไม่ติดปัญหาอะไรฮะใส่เป็น Maelstrom ให้กับ Shadow Fiend ด้วยดูสิครับเลือดนี่แทบไม่ลดเลยนะฮะ spam heal กันสนุกเลยปริศนารอบนี้ก็ไม่ยากฮะ โอเคครับมาปิดท้ายกันด้วยโนโนแกรมของสัปดาห์นี้ฮะมีเลข 10 บานเลยไม่ยากแน่นอนครับตอนนี้ผมตี 10 ไปหมดแล้วนะฮะต่อไปเราจะเล่นเลขที่รวมกันได้ 9 นะฮะมันจะง่ายกว่าเอาเลขเยอะๆก่อนนะฮะก็คือแนวตั้งเป็น 4 แล้วก็ 5 ครับลงมาด้านล่างเลยปิดดำไป 5 ช่องครับแล้วเว้น 1 ฮะจากด้านบนลงล่างตรงนี้ก็จะเป็น 4 ช่องฮะถัดไปอีกหน่อยฮะก็จะเป็นเลขเดียวกันพอดีฮะเพราะงั้นครับมันก็จะออกมาเหมือนกันแบบนี้นะต่อไปก็ตรงกลางฮะ6 3 รวมกันเป็น 9 เหมือนกันนะฮะเพราะงั้นก็ตีลงมาด้านล่างได้เลยแล้วก็เว้น1ต่อด้วยอีก 3 ช่องฮะออกมาก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปผมเล่นแนวนอนดีกว่าฮะเลข8ครับก็น่าจะประมาณนี้ฮะสวยๆแล้วมันก็มีเลข8 2อันเลยนะครับถัดไปด้านบนฮะก็จะเป็นเลข6ฮะหน้าตาที่ออกมาก็น่าจะประมาณนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปแนวตั้งฮะเลข7ครับตีปิดลงมาแต่ไม่ต้องสุดนะฮะทั้งสองฝั่งเลยมันก็จะเริ่มเป็นเขาโค้งหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งละอ่ะกลับมาที่แนวนอนฮะ2 2 2แสดงว่าตรงกลางฮะที่เป็นลูกตานั่นก็คือลูกตานะ2ช่องแนวนอนลงมาหน่อยฮะก็เป็นเลข4กับ4ฮะก็หน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้เป็นตัวอะไรฮะนึกไม่ออกเลยฮะมาเล่นแนวตั้งกันหน่อยฮะ6กับ6ครับซ้ายขวาโอเคฮะออกมาเป็นแอคตรงกับคำใบ้เลยนะฮะถ้าอ่านคำใบ้นี้ก็น่าจะคุ้นๆแล้วว่าเป็นจอมขวานนั่นก็คือแอคนั่นเองนะฮะอ่ะวันนี้ครับไม่มีปรับ balance ฮะอุตส่าห์นั่งรอนึกว่าจะมีอะไรมาใหม่เรียกได้ว่ารอเกอร์เลยนะฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านฮะที่สนับสนุนช่องนี้ฮะไม่ว่าคุณจะกดสมัครสมาชิกกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ก็มีส่วนร่วมทำให้ช่องช่วงนี้ฮะเติบโตขึ้นมากๆเลยฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ